สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตกันสักนิดนึงนั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ของ Christian Dior นะคะ ที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดราวๆประมาณ 2 เดือนกว่าๆนี้ค่ะแล้วก็เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเรียกได้ว่าเป็น 3 in 1 เลยที่จะใช้ได้บำรุงมือนะคะริมฝีปากแล้วก็ผิวกายของเรานั่นเองค่ะ รวมไปถึง packaging นะคะที่มีความหรูหรานะคะแล้วก็กระทัดรัดนะคะ เหมาะสำหรับการพกพาแล้วก็เข้าพอดีกับฝ่ามือของเราอีกด้วยค่ะ Dior Le Baume ในราคาที่ 42 ยูโรนะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,512 บาท แต่ว่าราคาที่ฝั่งไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 2,350 บาท แล้วก็เป็นทรีทเมนต์นะคะที่ช่วยในการบำรุงผิวช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เป็น 3 in 1 นะคะที่จะใช้ทากับมือนะคะ แล้วก็ริมฝีปากรวมไปถึงผิวกายของเรานะคะ แล้วก็ให้ความปลอบประโลมผิวนะคะ ช่วยให้ผิวผ่อนคลาย แล้วก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติถึง 95% อีกด้วยค่ะ เป็น balm ที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ packaging ที่มีหลอดรูปทรงที่เรียกว่า pebble นะคะ แล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นโลโก้มาเนียสไตล์สุด couture ของ Dior นั่นเองค่ะ การออกแบบ packaging นะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงตามหลัก ergonomic นะคะ มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็จะมีรูปทรงขนาดกระทัดรัดเหมาะกับฝ่ามือของเราอีกด้วยค่ะ ในส่วนผสมหลักนะคะ ก็จะมีอยู่ถึง 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็น Centella Asiatica หรือว่าใบบัวบกนะคะ ที่ช่วยปลอบประโลมผิว ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น Hyaluronic Acid นะคะ ที่ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็น Shea Butter นะคะ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นตัวช่วยบำรุงผิวนั่นเองค่ะ และทางแบรนด์นะคะเขายังบอกอีกว่าให้ความชุ่มชื้นรวดเร็วภายใน 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อย่างที่ปู่ได้เล่าไปในตอนต้นนะคะ packaging ที่เข้ากับฝ่ามือของเราได้เลยพอดีเลยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะมากๆสำหรับการใช้งานแล้วก็พกพาไปในที่ต่างๆ ในกระเป๋าของเรานะคะ แล้วก็เป็น 3 in 1 นะคะ ที่จะทาทั้งมือริมฝีปากแล้วก็ผิวกายของเราได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เนื้อ balm เนี่ยมีความนุ่มมากๆเลย ให้ความแบบชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ให้ความปลอบประโลมที่ผิวได้ดีมากๆเลย ในความที่เป็นกลิ่นที่มีความหอมเนี่ยปูรู้สึกว่ากลิ่นเขาแบบมีความใกล้เคียงกับ Dior ตัวที่เป็น balm ตัวนี้ค่ะ ที่ใช้บำรุงผิวหน้าแล้วก็บำรุงผิวกาย ซึ่งตัวนี้ปูก็ชอบมากๆเลย แล้วก็คือมีความหอมที่ใกล้เคียงกันมาก แล้วก็เนื้อ balm เนี่ยก็ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะปูก็จะให้ดูก่อนนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็น packaging แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็นโลโก้ของ Dior นั่นเองค่ะ ซึ่งมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์เป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของ Dior ที่แท้ทรูมากๆเลยค่ะ แล้วแพคเกจจิ้งก็มีความน่ารักมากๆเลยเนี่ยค่ะปูจะมาบีบเนื้อ balm ให้ดูนะคะ ปูคิดว่าสำหรับหน้าหนาวเนี่ยเป็นอะไรที่ work มากๆเลยที่เราจะพกติดกระเป๋าของเราไปนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งปูก็ไม่กล้าทาเยอะนะคะ กลัวหมดเร็วก็จะเก็บไว้ในช่วงหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะปูรู้สึกว่าพอเข้าหน้าหนาวเนี่ยผิวต้องเติมความชุ่มชื้นมากๆ ก็จะเก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าหนาวนั่นเองค่ะ นะคะ ให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆเลย แล้วก็ชอบกลิ่นมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมแบบหอมดีงามมากๆเลยเนี่ยค่ะ ก็เป็นของตัวใหม่ของ Dior นะคะ ที่เป็น balm ที่เป็น 3 in 1 ที่บำรุงผิวนะคะ ที่ทาทั้งมือของเรานะคะ ริมฝีปากแล้วก็ผิวกายของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งปู่ก็มาอัปเดตสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นเองค่ะ ที่เพิ่งออกมาล่าสุดของ Dior นะคะ ที่เป็นตัว balm บำรุงผิวนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ